วันนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติจับกุมคนร้ายก่อเหตุใช้อาวุธปืนฆ่าพ่อค้าขายเย็นตาโฟที่พื้นที่สน.หลักสองครับ ก็มูลเหตุในเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันอาทิตย์เวลาประมาณบ่ายโมงยี่สิบนะครับมีคนร้ายสองคนนะใช้อาวุธปืน สิบเอ็ด มม.ยิงนายสุชัยลิมปนภัทรพ่อค้าขายเย็นตาโฟเสียชีวิตที่พื้นที่สน.หลักสองหลังจากนั้น ได้ใช้ รถจักรยานยนต์โซนิกสีเหลืองดำสวมหมวกกันน็อกนะฮะตามภาพถ่ายนะครับหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุนะฮะแล้วก็ไปจอดรถทิ้งไว้ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ สี่ กิโลเมตรนะแล้วก็หลบหนีไปนะครับในส่วนสำนวนการสอบสวนเนี่ยพื้นที่สน.หลักสองได้ ออกหมายจับขอศาลอาญาธนบุรีออกหมายจับคนร้ายเป็นชายสองคนนะเสื้อสีเหลืองและเสื้อสีเทาที่ปรากฏในนี้นะครับ แล้วก็ผู้บัญชาได้เร่งรัดติดตามสืบสวนคดีนี้เนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์ที่สำคัญนะครับทางกองบังคับการสืบสวนทางกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้าทางสน.หลักสองก็ได้บูรณาการกำลังกันนะฮะออกติดตามคนร้ายจนกระทั่งทราบว่ารถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าโซนิกสีเหลืองดำนะที่ที่ตรวจยึดได้นะฮะ จอดอยู่ที่บริเวณ วี เอ็ม Mansion ลาดวิถีซอยสองพื้นที่สน.ดินแดงก็เมื่อไปถึงนะก็พบเสื้อสีเหลืองเสื้อสีเทาซึ่งตรงกับภาพถ่ายที่ได้ขอหมายจับไปแล้วนะฮะแล้วก็มีนายก้องเกียรติหรือก้องสมบัติอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะรับว่าเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นคนในภาพอันนี้นะฮะก็จึงได้จับกลุ่มตามหมายจับส่วนคนร้ายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นแล้วก็รับว่าเป็นคนขับรถในการก่อเหตุส่วนคนร้ายที่เป็นคนยิงชื่อนายโออยู่ในระหว่างการติดตามจับกลุ่มต่อไปครับ
แล้วไปยิงเขาทำไมอ่ะ
คือรับรับงานมาครับ
รับงานมาได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ไม่ได้ครับ
อ้าวรับงานมาไม่ได้ค่าจ้างยังไงหมายความว่า ทำไมแล้วทำไมถึงไปทำล่ะรับงานมาไม่ได้ค่าจ้าง
คือไปกับเพื่อนครับที่ชื่อโอครับ
แล้วปืนกระบอกนี้ใช้ยิงไหมเนี่ยกระบอกเนี้ย
ไม่ใช่ครับ
แล้วกระบอกแล้วอีกกระบอกนั้นอยู่ไหนที่ใช้ยิงอ่ะ
อยู่ที่เพื่อนครับ
ชื่ออะไร
ชื่อโอครับ
รับสารภาพนะ
ครับ
แล้วใครสั่งให้ไปยิงอ่ะ ใครสั่ง
ลูกพี่ผมมีทีครับ
ใครอ่ะชื่ออะไร
ประเวศจิตแก้วครับ
ประเวศนายประเวศอะไรนะ
นายประเวศกิ่งแก้วครับ
นายประเวศกิ่งแก้วลูกพี่สั่งให้ไปยิง
ครับ
เรื่องเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
ไม่ทราบครับมูลสาเหตุ